ถนนสายเล็กในชนบทถูกปกคลุมด้วยหมอกบาง ไฟหน้ารถสาดแสงสว่างฝ่าความมืดอย่างกระวนกระวาย อคินซีอีโอหนุ่มที่เพิ่งหนีออกจากการประชุมด่วนกำลังเร่งเครื่องด้วยใบหน้าตึงเครียด เสียงล้อบดกับพื้นถนนเปียกฝนดังก้องในหู ทันใดนั้น เงาร่างเล็กๆพุ่งออกมาจากข้างทางเหมือนวิญญาณหลงทาง อคินเบรกสุดแรง เสียงยางเสียดสีกับถนนดังสนั่น แต่ไม่ทัน แรงกระแทกเบาๆทำให้หัวใจเขาแทบหยุดเต้น เขากระโจนลงจากรถทันที เด็กสาวในชุดเจ้าสาวเก่าๆนอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นกรวด ชุดสีขาวขาดรุ่งริ่งเปรอะเปื้อนดินโคลน เส้นผมยาวเปียกน้ำฝนพันกันยุ่งเหยิงรอบใบหน้าซีดเผือด ดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกใจและหวาดกลัว เสียงหายใจเธอแผ่วเบาราวกับจะขาดหายทุกเมื่อ กลิ่นฝนผสมกลิ่นเลือดจางๆลอยอวนในอากาศ อคินตัวสั่นเทาใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก เขาไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร แต่เขารู้ว่าเขาต้องทำอะไรสักอย่าง มือของเขาประคองร่างเธออย่างเบามือราวกับกลัวเธอจะแตกสลาย ริมฝีปากเธอขยับเบา หาหะ ช่วยด้วย เสียงกระซิบแผ่วเบานั้นเหมือนมีดกรีดลงกลางหัวใจเขา โดยไม่ลังเลอคินอุ้มเธอขึ้นรถ เส้นทางไปโรงพยาบาลดูเหมือนไกลออกไปทุกที ภายในรถอบอวลด้วยความตึงเครียด ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความสำนึกผิดและหวาดกลัว ฝนยังคงตกหนัก เสียงหยดน้ำกระแทกกระจกดังไม่ขาดสาย เมื่อมาถึงโรงพยาบาล เจ้าหน้าที่รีบวิ่งมารับตัวเธอไป อคินยืนตัวแข็งอยู่ข้างนอกมือกำแน่นจนเล็บจิกเข้าเนื้อ เขาไม่รู้ว่าทำไม แต่ในใจลึกๆรู้สึกว่าชะตาของเขากำลังจะเปลี่ยนไป หลังจากเวลาผ่านไปนานเหมือนชั่วนิรันดร์ แพทย์เดินออกมาพร้อมสีหน้าเคร่งเครียด เธอปลอดภัยแต่กลัวมากและไม่มีที่ไป คำพูดนั้นกระแทกใจอคินราวกับถูกฟาดด้วยแส้ เขาถามเสียงแหบพร่า เธอชื่ออะไร พิมดาว พยาบาลตอบเบา หาหะ เธอกำลังหนีการแต่งงานที่เธอไม่ต้องการ อคินหลับตาลงช้า หาหะ ภาพเด็กสาวในชุดเจ้าสาวเปื้อนโคลนยังติดตา ในจังหวะที่เขาลืมตาขึ้น เขาก็ตัดสินใจบางอย่างที่แม้แต่ตัวเขาเองยังไม่เข้าใจ ถ้าเธอต้องการแต่งงานเพื่อเอาตัวรอด งั้นก็แต่งกับฉัน เสียงเขาดังชัดในห้องโถงอันว่างเปล่า ทุกคนหันมามองด้วยสายตาตกตะลึง พิมดาวที่เพิ่งได้สติค่อยๆหันมามองเขา ดวงตาเธอเต็มไปด้วยความไม่เชื่อและหวาดกลัว อคินยื่นมือออกไปช้า หาหะ ฝ่ามือสั่นเล็กน้อย แต่สายตาเขาแน่วแน่และไม่ลังเล วินาทีนั้น โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน พิมดาวมองมือเขา มองผ่านมือไปยังอนาคตที่ไม่แน่นอน เธอหลับตาแน่นสูดหายใจลึก และวางมือลงบนมือเขา ปลายนิ้วเย็นเฉียบจนทำให้อคินสะดุ้งเล็กน้อย เขากุมมือเธอแน่นขึ้น สายตาทั้งสองประสานกัน ต่างฝ่ายต่างรู้ว่าตนกำลังก้าวเข้าสู่เส้นทางที่ไม่มีวันย้อนกลับ เสียงสายฝนยังคงกระหน่ำลงมาไม่หยุด เหมือนทำนองเศร้าที่ขับกล่อมคำสาบานเงียบๆระหว่างคนแปลกหน้า เจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลหันไปซุบซิบด้วยความตกตะลึง แต่ไม่มีใครกล้าขัดขวาง อคินพาพิมดาวออกจากโรงพยาบาลภายใต้ร่มคันเดียว ร่างเล็กของเธอสั่นไหวข้างกายเขา ไออุ่นจากตัวเขาค่อยๆแทรกซึมผ่านความหนาวเหน็บ รถยนต์หรูแล่นออกไปตามถนนที่เปียกชื้น สองข้างทางเป็นเพียงเงาสลัวของต้นไม้ไหวเอ็นไปมา ภายในรถเงียบงันมีเพียงเสียงลมหายใจแผ่วเบา พิมดาวนั่งกอดตัวเองเงียบงันเหมือนตุ๊กตาแตกหัก อคินเหลือบมองเธอเป็นระยะ ความรู้สึกผิดและความรับผิดชอบถาโถมเหมือนคลื่นยักย้าย เขาเอื้อมมือไปหยิบผ้าห่มจากเบาะหลังส่งให้เธอ เธอรับมันไว้เงียบ หาหะ แต่ไม่ยอมมองหน้าเขา ไฟถนนสาดแสงสีส้มแผ่วๆผ่านกระจกเปียกฝน ทาบเงาของทั้งคู่ให้บิดเบี้ยวบนเบาะนั่ง เราจะไปจดทะเบียนกันพรุ่งนี้ อคินพูดเบา หาหะ เสียงเขาแหบแห้งและลังเลน้อยกว่าที่คิด พิมดาวไม่ตอบ เธอเพียงจ้องมองออกไปในความมืดภายนอก ราวกับกำลังมองหาเส้นทางหลบหนีที่ไม่มีอยู่จริง ลมหายใจของเธอเป็นฝ้าเล็กน้อยบนกระจกหน้าต่าง ใจเขากระตุกวูบ เขารู้ว่าการแต่งงานครั้งนี้ไม่ใช่เทพนิยาย มันคือพันธะของความผิดพลาด รถจอดสนิทหน้าคอนโดหรูสูงระฟ้า สายฝนเบาบางลงเหลือเพียงละอองฝนละเอียด อคินลงจากรถมาเปิดประตูให้เธอ พิมดาวลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะค่อยๆก้าวลงมา รองเท้าเปื้อนโคลนของเธอกระทบพื้นกระเบื้องแฉะเบา หาหะ เธอเงยหน้าขึ้นมองตึกสูงตระหง่านเบื้องหน้า แววตาเต็มไปด้วยความหวาดหวั่นและสับสน แต่สุดท้ายเธอก็ก้าวตามเขาเข้าไป ล็อบบี้กว้างใหญ่เงียบงัน เสียงฝีเท้าทั้งสองคู่ก้องกังวานในความว่างเปล่า ลิฟต์เลื่อนขึ้นไปอย่างเชื่องช้า แสงไฟในลิฟต์กระพริบวูบหนึ่งอย่างน่าขนลุก พิมดาวขยับตัวชิดผนังอย่างระแวดระวัง อคินยืนเงียบข้างเธอ กลิ่นแชมพูจางๆจากเส้นผมเปียกของเธอลอยมาแตะจมูกเขา หัวใจเขาเต้นไม่เป็นจังหวะ ในวินาทีนั้นเอง ลิฟต์สะดุดกึกอย่างแรง ไฟดับวูบลง ทุกอย่างจมสู่ความมืดสนิท เสียงลมหายใจของพวกเขาดังชัดเจนในความมืด พิมดาวสะดุ้งเฮือกมือคว้าแขนเขาแน่นด้วยสัญชาตญาณ ปลายนิ้วเธอเย็นเฉียบและสั่นระริก อคินรีบจับมือเธอไว้ เสียงหัวใจของเขาและเธอประสานกันในจังหวะรัวเร่ง ภายในลิฟต์เงียบงันจนได้ยินเสียงน้ำฝนไหลตามกำแพงตึก กลิ่นเหล็กเก่าจากผนังลิฟต์โชยมาแตะจมูก อคินเอื้อมมือไปกดปุ่มฉุกเฉิน ไม่มีสัญญาณตอบรับ ความเงียบปกคลุมเหมือนม่านหนา พิมดาวเริ่มหายใจแรงขึ้น เสียงสะอื้นเบาๆหลุดลอดออกมาอย่างห้ามไม่อยู่ อคินขยับเข้าใกล้ใช้แขนโอบร่างเล็กของเธอไว้ เขากระซิบเบาๆข้างหูเธอ ไม่เป็นไรฉันอยู่ตรงนี้ เสียงของเขาอบอุ่นแต่สั่นเล็กน้อย เหมือนพยายามปลอบใจเธอทั้งที่ตัวเองก็กลัวไม่ต่างกัน เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้าในความมืด แต่ละวินาทีเหมือนยืดยาวเป็นนิรันดร์ พิมดาวซุกตัวอยู่ในอ้อมแขนเขา กลิ่นฝนและกลิ่นตัวของเธอทำให้อคินใจสั่นวูบ ประตูลิฟต์ยังคงปิดสนิท ไม่มีเสียงช่วยเหลือจากภายนอก อคินก้มลงมองเธอในความมืด ดวงตาของพิมดาวทอประกายสะท้อนแสงจากหน้าจอโทรศัพท์ของเขาที่สว่างขึ้นเล็กน้อย เป็นแสงริบหรี่เดียวในโลกที่มืดมิดนี้ ในจังหวะที่เขากำลังคิดจะปลอบใจเธออีกครั้ง เสียงขูดขีดเบาๆดังขึ้นจากเพดานลิฟต์ พิมดาวเงยหน้าขึ้นอย่างตกใจสุดขีด อคินเองก็ตัวแข็งทื่อ เสียงขูดนั้นขยับไปมาเหมือนบางสิ่งกำลังคลานอยู่เหนือหัวพวกเขา บรรยากาศเย็นเยียบผิดธรรมชาติ ลมหายใจของพวกเขาขาดช่วงในเสี้ยววินาที จากนั้น เสียงเคาะเบาๆดังขึ้นตรงประตูลิฟต์3 ครั้ง ช้า หาหะ สม่ำเสมอ แต่ไม่ใช่เสียงเคาะธรรมดา มันหนักแน่นเย็นชาและเต็มไปด้วยเจตนาบางอย่างที่ไม่อาจอธิบายได้ พิมดาวกำมือเขาแน่นจนเจ็บ อคินเบิกตากว้างมองประตูตรงหน้าในความมืด เสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้แรงกว่าเดิม เหมือนใครบางคนหรือบางอย่างพยายามเข้ามา หัวใจของอคินเต้นแรงจนเจบอก พิมดาวสั่นเทาอยู่ในอ้อมแขนเขา เสียงเคาะยังคงดำเนินต่อไป ช้าๆหนักๆเหมือนกำลังนับถอยหลังสู่บางสิ่ง อคินกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก เขาขยับตัวอย่างเงียบเชียบปกป้องพิมดาวไว้ด้านหลัง ดวงตากวาดมองหาทางออกแม้จะรู้ว่ามันไร้ประโยชน์ แสงจากหน้าจอโทรศัพท์สว่างขึ้นวูบหนึ่ง เผยให้เห็นเงาดำขยับผ่านประตูลิฟต์อย่างรวดเร็ว พิมดาวกลั้นหายใจ เงานั้นสูงผิดปกติ รูปร่างบิดเบี้ยวเหมือนไม่ใช่มนุษย์อคินกำโทรศัพท์แน่นจนเหงื่อชุ่มมือ เสียงเคาะหยุดลงกระทันหัน ความเงียบเย็นเยือกไหลบ่าเข้ามาแทนที่ พิมดาวกระซิบเบาๆเสียงสั่น นั่นมันคืออะไรอคินส่ายหน้าเบา หาหะ เขาเองก็ไม่รู้คำตอบ ทันใดนั้น เสียงครูดโลหะลากยาวดังกรีดหูจากด้านบน พื้นลิฟต์สั่นสะเทือนเล็กน้อย เหมือนบางอย่างหนักมหาศาลกำลังลงมาทับ พิมดาวร้องไห้ออกมาอย่างไม่อาจห้ามได้ น้ำตาไหลอาบแก้มเปื้อนฝุ่นอคินโอบเธอแน่นขึ้นกว่าเดิม เขาต้องปกป้องเธอ แม้ว่าเขาเองจะไม่แน่ใจว่าจะรอดหรือไม่ แสงหน้าจอโทรศัพท์กระพริบวูบวาบ แล้วดับลงสนิท ทุกอย่างตกอยู่ในความมืดมิดอีกครั้ง เสียงบางอย่างขูดขีดลงมาตามผนังลิฟต์จากด้านบน เสียงนั้นใกล้เข้ามาเรื่อย หาหะ ใกล้จนเหมือนอยู่ข้างหูพวกเขา พิมดาวหลับตาแน่สะอื้นเบาๆในลำคออคินขยับตัวบังเธอเต็มที่ ในความมืด มือที่เย็นเฉียบสัมผัสหลังคอของอคิน ชั่วพริบตานั้น เขารู้ว่าพวกเขาไม่ได้อยู่กันเพียงสองคนอีกต่อไป ลมหายใจเย็นเฉียบปะทะต้นคออคิน เขาแข็งทื่อเหมือนถูกตรึงด้วยแรงที่มองไม่เห็น พิมดาวกอดเขาแน่นขึ้นร่างสั่นระริกเหมือนใบไม้ต้องลม เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นใกล้ใบหู ถ้อยคำที่ไม่อาจเข้าใจเหมือนภาษาที่เก่าแก่และหลงลืมอคินพยายามฝืนตัวเองให้ขยับ แต่ขากลับหนักราวกับถูกตรึงไว้กับพื้น กลิ่นสาบเน่าโชยเข้าจมูกจนแทบสำลัก มือเย็นเฉียบเลื่อนลงมาตามแผ่นหลังของเขา ช้า หาหะ เหมือนกำลังลากเวลาให้ทรมานยิ่งขึ้น พิมดาวเบียดตัวเข้าใกล้เขามากขึ้นจนแทบจะหลอมเป็นร่างเดียว เสียงกระซิบแปรเปลี่ยนเป็นเสียงคร่ำครวญโหยหวน แผ่วเบาแต่แฝงด้วยความสิ้นหวังลึกสุดใจ เพดานลิฟต์เริ่มบิดเบี้ยว เหล็กเสียดสีกันจนเกิดเสียงโหยหวนแสบหูอคินสูดหายใจลึก เขาจะไม่ยอมพ่ายแพ้ ไม่ใช่ตอนนี้ เขาขยับแขนอย่างรวดเร็วดึงพิมดาวเข้ามากอดแน่น และพุ่งตัวไปทางปุ่มฉุกเฉินอีกครั้ง กดมันสุดแรงด้วยความหวังริบหรี่ เสียงฟู่ดังขึ้นที่ลำโพงเหนือหัว ตามด้วยเสียงเจ้าหน้าที่ที่ขาดขาดหาย หาหะ มีเหตุขัดข้องเรากำลังช่วยเหลือ เสียงนั้นเหมือนเชือกเส้นบางที่ฉุดพวกเขาขึ้นมาจากความสิ้นหวัง มือเย็นที่เกาะอยู่หลังคอคินกระตุกแรงหนึ่ง เหมือนไม่อยากปล่อยเหยื่อไป แต่แล้ว เสียงโลหะกระแทกดังสนั่น ลิฟต์สั่นสะเทือนรุนแรง เหมือนมีบางอย่างถูกฉุดกระชากออกไปจากพวกเขา พิมดาวกรีดร้องสุดเสียง แสงไฟในลิฟต์วาบขึ้นชั่วขณะ เผยให้เห็นเงาดำขนาดมหึมากำลังถูกดูดหายเข้าไปในช่องว่างเหนือเพดาน เสียงกรีดร้องโหยหวนดังสะท้อนก้องไปทั่วตึก แล้วทุกอย่างก็เงียบลง เหลือเพียงเสียงหอบหายใจหนักของทั้งคู่ อคินทรุดตัวลงนั่งกับพื้นลมหายใจสะดุดเป็นห่วง พิมดาวกอดเขาแน่นร่างกายยังคงสั่นไม่หยุด ไฟในลิฟต์กลับมาสว่างเต็มที่ ประตูลิฟต์เปิดออกอย่างเชื่องช้า เผยให้เห็นเจ้าหน้าที่ชุดกู้ภัยยืนรออยู่ด้วยสีหน้าเคร่งเครียด อคินลุกขึ้นทั้งที่ขาแทบหมดแรง เขาไม่ปล่อยมือจากพิมดาวแม้แต่วินาทีเดียว ก้าวออกจากลิฟต์ราวกับหนีจากนรก แสงไฟสว่างจ้าในทางเดินทำให้ทั้งสองต้องหรี่ตา พิมดาวกระซิบเสียงแผ่วสั่น มันจะกลับมาไหม อคินก้มลงมองเธอ ดวงตาเขามืดมนและแน่วแน่ ตราบใดที่ฉันอยู่กับเธอ มันไม่มีทางได้ตัวเธอไป อคินโอบพิมดาวไว้ในอ้อมแขนแน่น เหมือนจะปกป้องเธอจากโลกทั้งใบ เสียงฝนยังคงโปรยปรายเบาๆนอกหน้าต่างตึกสูง แต่ในใจพวกเขา พายุได้ผ่านพ้นไปแล้ว เจ้าหน้าที่กู้ภัยพาพวกเขาเดินผ่านโถงทางเดินสว่างจ้า ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความเงียบงันและเหนื่อยล้า เมื่อถึงห้องพัก อคินเปิดประตูให้เธอเข้าไปก่อน กลิ่นหอมอ่อนๆของไม้หอมลอยเอื่อยต้อนรับ พิมดาวเดินเข้าไปกลางห้อง หยุดยืนอยู่ใต้แชนเดอเลียที่ส่องแสงอ่อนโยน เธอหันกลับมามองเขา ดวงตาที่เคยเต็มไปด้วยความกลัว ตอนนี้มีเพียงความอ่อนโยนและศรัทธา อคินเดินเข้าไปหาเธอ ช้า หาหะ เหมือนกลัวว่าคำพูดหรือการกระทำใดๆจะทำลายช่วงเวลานี้ เขาเอื้อมมือไปจับมือเธอ สัมผัสนั้นอบอุ่นอย่างน่าเหลือเชื่อ พิมดาวยิ้มบาง หาหะ แม้ยังมีรอยน้ำตาเปื้อนแก้ม แต่แววตาเธอเปล่งประกายแสงแห่งชีวิตใหม่ อคินโน้มตัวลงมากระซิบข้างหูเธอ จากนี้ไปฉันจะไม่ปล่อยมือเธออีกแล้ว เสียงเขาสั่นนิดๆแต่เต็มไปด้วยความจริงใจ พิมดาวพยักหน้าช้า หาหะ ในห้องเงียบสงบ มีเพียงเสียงหัวใจสองดวงที่เต้นประสานกัน เป็นจังหวะแห่งการเริ่มต้นใหม่ การแต่งงานที่เริ่มต้นจากอุบัติเหตุ กลายเป็นพันธะที่ทั้งสองเลือกจะรักษาไว้ด้วยหัวใจทั้งหมดที่มี แม้เงามืดจากอดีตจะยังคงซ่อนตัวอยู่ในความมืดมิดเบื้องหลัง แต่ตราบใดที่พวกเขามีกันและกัน ไม่ว่าเงาไหน ก็ไม่อาจพรากพวกเขาไปได้อีกแล้ว